มื้อสงครามข้าเป็นใจเมาครับวันมุยก็ขาดที่มาซับซ้อนพันดัตลังกุชมาที่เป็นเอพิโซด3นะ,ะมาที่เป็นล็อกอันฮามาอินสตอลออฟอินเทลลิจีก็นะโอเคเตรียมแม้นะซื้อฮาวมีไวอนุปัสอ่าเฮาก็เตรียมได้ตัดนะ အဲ့တော့ဒီ transfer scene ကခတ်ဒီမှန်းနေပန်နာနန်းကဟောကွာစတပ်ပတ်လည်းကိုလည်းလည်းသတ်ဟောတိလည်းဘီဝ်အင်တာနက်နာအာဒီခါယူသမန်သမန်လည်းအင်တာနက်အာသောက်စီဂျူမွားလည်းကိုခတ်ဒီကန်စတပ်လည်းကာနော်ကနံနံကခတ်ကောလည်းမာစာအာအင်တရစ်ချီမာတိမ့်တပ်ကိုင်ကောနာကောပွန်းလည်းလည်းဟောတိကွာစတပ်အင်တရစ်ချီနာအာဘွာတဲကူဟောကောဝါနော်အာခိုင်စတပ်တူဘီယာစကုတ်ဂျူနိုင်လည်းကိုထုံးပြင်းစံကောကောစတပ်လည်း นะเอ่อปวาเป็นปิกินนะอัฟสูลูปปินนะเอม่ย้ำนนเพเนที่ก็มาหลุดลงเอาอินเทลลิจีจอมข้าวเลยนะอ่อลวงดีมันในก็นะก็เปินเท t ลิจีเนี่ยมันเป็นของฟอนติชันอ o o แอนดริสต i d ิโอในก็คำตอบเขาหมดคตอบทอินเทลลิจีเียนในเจอนะวัยมาสเตอบเขาตีกก่านเพนเนอร์ฟลาตาจอม Android s t u ิ i o นเจอมันี่เป็นลวงกำแถมเขาก่ะนะโอเคโอเคตอนั้นเขาถือคือหลุดลงเอาินเทจีเขาก็มาที่เว็บไซต์ ออนะอ่าเจเปริงน,นะอนดียตามลุกเนาะก็เขาก็ามาหานะกว็ว่าแต่ก็เาขาเขาหมูกาเนี่ยก็ขึ้นมาเอากระปีลหลขึ้นมาเพลิดเพก็มันตัวตีไล่เก่งกนะ็อ่านะมันตัวตีไล่เก่งก็นะอ่าปอเฮเขชามาติ

นะเออที่แท้ค้าให้ปันสั้งอินข้าเนี่อินที่จีเนี่ยเนี่ยมันตีมีไว้ไว้ชินสองมิลอันหนึ่งที่มันเป็นอยู่ที่เมกอันเขาหันไว้ตัวเดียวมันเจอฟรีหลังเจอเขาเจอเย้าสามสิบวันเนี่ยจึงเขาจะได้จ่ายการเนี่ยซื้อนะเพราะเขาซื้อเนี่ยที่ตัวเขาตีเออเจอเลยข้าวนะเจอเลยข้าวนะอันนึงสร้างเป็นคอมมูนิตี้อัติชั่นเขาตีเลยก่อนหลุดลงตีเลอร์เนี่ยก่อนอิตเต้เขาสครูกข่ายมันก็ตีหันไว้ว่า กลุ่มยูนิต a d d i t i นะนาหลุดไเนาะว่าเป็นแมกเนี่ยขึ้นมาหลุดเป็นเมกที่แท้ขึ้นหลุดขึ้นเหนือจีสครูตอาไหมขึ้นมาหลุดลงจันด้านเมกนะปวเป็นวุ่โดุคาดเดาเป็นวุ่นดกเนาะ้ก็ตีมาหลุดลงจันดานวุ่นดว่นดุได้ก็ม่ติดเป็นอันว่า e อกันะจะเป็นการหลุดลงหลไรกันนะ6 4อะรนะแต่ก็เจอเหมือนเ um iam 64 window iam 64နဲကောကလလုံးအလို့ရွယ်ကကဒနာမ်တိကောမှတိပင် ah ise window လာပဲနော်ဟကော matrix online နဲကောมันก็တီอ่ามันနေပနဝတ် Thank you for the routine နဲကော dns rd လုံးပန်ဟုတ်ကနော်မှတိယံခိုက်မီနမ်ဝအင်ငန်းအကဲခါမိဝဲနာပွာမိရောက်နေကော เบรคลิกเหอ็นสโตอกเก้นะอ่าลองลุดลงอินเดิชีดีก็ขาดตีเนาะก็เปิดมันก็ง่ายๆเก้นะเขาก็ปัวเอาเขาก็เอ่อเบรคลิกเห้ขึ้นติดเป็นเนสเนสเนสเนี่ยก็มันดีอ่าโอเคก็เก้ข้เนาะมันก็มีปัญหาสั่งนะโอเคปัวลุดลงย้าเนี่ยก็เนี่ยอาคาดเดคไขมาอ่าย้อนข้องอินก็เนาะก็เปิดนะคาดจำเป็น Uh, Java Developer Android d e v ก็ค่าก็เนาะสำคัญเจอหรือยุดทิ่มนี่ยก็ค้าก็ซื้อเจอไว้ข้าก็เปิดนะไรเล่นเ้าติดมาอ่ายู่นเจอ ยูดิมิกนะเอ้พวกกับอ่าคอมมูนิตี้ในต่างยูดิมิกเนี่ยก็มันก็ติมพวกกาสังกันกันนะเพวาเขากับเพวเขากเรียนเบสิคมันนมันก็ดัดลังกลมันก็ติเป็นเบสิคก็กัเขาะเขาติกอลลี่็นเิมันนก็มันก็เหมือนกันเลยชีว่าพว่าอเวน e มาเนนะฟิชัางอันในที่คอมมูนิีมีที่ยูดิมกนมีอื่นเขากขคย้ตัวฟิชชเจ่หนขจังมาซื้อไว้ยูดิมกหลายกานนะโอเคสำนักก็คัดที่เข้ากับปนนะเพาะเขากัอย มันติเนมาปันปุ่นสามสซยฮะปุ่นสามสซยเต็มเซอร์เข้าเนาะมันติเนมาปันนิวโปรเจ e c t แห่อูปนแสัยกล้งวิสพุสทรีที่เต้เขานะมันก็ติมีปัจจัยไว้สามอันนะอ Android AI เนี่ยมันเป็นตัวถ้าเข้ามาของสร้าง Java นั่นก็กดตลยนะนะมันจะตัวหนาตัดเข้าเนาะก็ปืนอนในเล่เนี่ยฮะเออเน้นนั้นมันติดกับปามาจอมตัดไว้กับเดียวคการมันว่ามีปัญหาบางเก่เขาก็มาจะดูปลั๊กเก็ตนะปลั๊กเก็ตในเข้ามาดูลงเอาดีไท เอามาที่ปลักเกนเหรนมาที่ m a r k e t p l a พลสเหรนมาสวักฮาวาด D A R T dot คำนั้นนะ t A R T เอ่อผัวหันยาอเนี่ยก็ขึ้น s t a l เอานะมันก็ดีมันก็ดีแนวมาเปนจุดไหนข้าเนอะาิไทยทค่ก่ดค้าก็เห็นอ่า install วายอาเนี่ยก็มันจัดติดมากในปันอ่ามันชดใชกันนเวแต่กูวของแปมีเนก็ขึ้นมาต็ดปัน install นะเพาะมันให้เห็นวิสต์ก็เหตุกาเพมันไม่เนี่ยก็มอย่างว่าวานะมันให้เห็วิสตเนี่ยข้าเลยเขาก็ดีพิก่าเขาก็ดีเ็นมิรปิดขึ้นข้าเนาะว่ายวเนี่ย้าก็หลุดลงเอาอ่า้าก็หลุดลงเอาตัดปลกกินยาวมันให้เข้ากเหตุวิสต์เข้าก็เับ โอเคนะปรด็นในจุเข้อีสองก็มาตีโปรเจกต์คอนมาติกเป็นนิวโปรเจกต์นะแต่ก็เขาขอเตหันไว้มื่เคลียนน้การนครนาะนิวโปรเจกต์เขาก็มาติกเป็นนิวโปรเจกต์ห่อิไทนะอย่าไปก่าเลิกจากว่าก่าเรกรวิจนะครันะเขามาเลิกป็นอันว่าตัดเอ่อตันะย่าก่อนในข้ที่สองทิไทมันตีมาอยู่นันปันตัดอสติกนะเขาเลยก่านเลิกเป็นนะทิไทในข้ ข้าติกควาลึกปันเนก็ติดดื้อนะปัวมันมาลึกปันไว้กําเดียวเนี่ก็เข้มข้นนะปัวมันมาลึกปันไว้เนก็ขึ้นมาติดปันตุ่มสามตุ่มอันมีไว้นะตีเนื้อตีทีหิ้มข้างมันไว้กันนะก็มาติดปัญหาเคลื่อนนะกว่าตีตีเจ้าก็นะเขาเห็ดอิสระได้ตีเลยข้าได้ข้าให้เห็ดว่าตีเนื้อตีกันนะมันก็ติมีไว้อันมาตัดอสติกีเจ้าไหนก็เขาก็เงินเข้าก่อนนะมันแห่เจ้าก็ตีสังก็มาเหมือนสลัดฟูตานี่ก็ไในข้า อ่มันก็ตีเนี่ยปมอ่ามันก็ตีเนี่ยมันข้าวเนาะว่าบาชนมันเป็น3.9.4โอเคนะป้ายเยาเนี่ยก็ค้าตีเฮซานะนะก็มันกปัน n a สเก่าอ่าเนสเนี่ก็ตีไทยนะอ่าทริปเชนลูกเดชินเนี่ยก็มันตรียมไข เอ่อค่าด้ค่าไข่ปันฟ้าห็นกันเนาะ่อปวดต่โกเขาของมาไวลีดีเน yes. ี euh, önem, ่ยก็ปวอ้มาปวตีหาโปรเจ์มาเนี่ยมันก็ตีหาง่ายค่าเลยนะเอ่ค่าก็แดติไทยนะค่าดีค่าตีมาไวเน่ดีดัดละนะเอ่อปวัแต่โกเขาก็ไข่ไมาหินสราอ่อโปรเจ์มาเมินนะผูดตามาตินนีตัดอดินเนี้ยีเนี่ยก็ขึ้นมานะติเนี้ดีเ นะึะนมาเหตุสน,นนะคันมาเหตุเหมืนจะนังว่าไรคลิกนังร i g h t l i นิ้วยอก็ฟูตาี่ก็ไล่นะ,ะดิที่ไดดิที่ข้าดิข้าก็ามีไแอันว่าดั a เลสน o n ฟูตาไว้ขนะนะ้าเนาะดั a เลสนนะข้าที่ a า e r ฟูตาหลยกแก้วเนาะข้าก็ตีมา s t e r ปันยอก็เนี่ยข้าตีมาปันเนาะข้าตีมาปันเอ่อข้าตีมาปันเหมือนจะหนังว่า n น s ะเ,เ,นเนี่ยเลยน,นะอยอก็เนี่ยข้าตีมาหอง,งร้างฟูตาบัน กำมันะข้ะดีกว่าตัวเจกต์โลเคชันเนี่ยค่าก็มาปันทัดในเชียนเนี่ยผูจได้่าว้วาเนี่ยค่าใขมาโคงสร้างโปรเจกต์ว้ดินนัดดัล n ันัดเอ็นเชียนู้ตาเออนเนี่ยนะนั้นหลังจากค่าเขากินมัดิดกปัน c ครียเนี่ก็โอเคก็นะมันก็ติมาดใครดีกันว่ามันมีไว้นะตีตัดดัลซันัดเอ็นเชีมันตีโคงสร้างว่าปันอืนเนีว่าโอเคก็อเป็นสังขาก็้ใหล้หลังก็ โอเคนะหลายก็มันเป็นสางหลายก็มันเป็นอันเขาติดตาปิดนะโปรเจ์เฮาอ่าเจาตือินจดจขนะโอเคเพรานั้นก็อ่าตอนไหนได้ังเจ้าฮบปิดอถึงดินในนี่ก็ปองว่านี่ขยันดีงาครับนะว่าเป็นอัปีโซชีมาเนี่ยข้ตีมาเนี่ยบรรลุไ้อันเฮามาเตรียมตัดะนะขันนะเอคามาสสงฆ์ค่าเป็นใจเมาค่า